สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna Sea คลิปที่ เจ็ดร้อยสิบสี่ นะ วันนี้ Luna แปดแปดแปด ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna Sea กับตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้นะเราก็มีอยู่ สาม เรื่องด้วยกันนะฮะที่เราจะมาพูดถึงนะเรื่องแรกนะ หลายคนก็ถามว่าเนี่ยดาวพฤหัสนะย้ายนะฮะเข้ามาอยู่ในราศีพฤษภนะฮะเออเหตุไฉนนะทำไมเออมันยังไม่มีผลดีผลร้ายอะไรสำหรับคนเกิดพฤษภพิจิกนะฮะผมก็จะให้ดูองศาของอ่าของโลกนะระหว่างโลกนะกับดาวพฤหัสนะว่าทำไมเหตุผลทำไมดาวพฤหัสยังไม่ให้ผลนะอันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเอ่อช่วงนี้เนี่ยวาฬก็เริ่มเก็บนะฮะ เอ็กซ์ อาร์ พี อย่างลับๆนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่สำคัญนะว่าเอ๊ะมันจะต้องมีอะไรดีหลังจากนี้ไหมนะวาฬเริ่มสอยเก็บในจำนวนมหาศาลอยู่พอสมควร อีกเรื่องหนึ่งนะฮะหลายคนก็เอ๊ะ bull run รอบนี้เนี่ยนะเหรียญมันจะสามารถขึ้นไปได้กี่บาทราคาเท่าไหร่ ถ้าเกิดเราจะเอาเหรียญที่ประสบความสำเร็จนะฮะแล้วก็เป็นเหรียญที่หักคำปามาสนะบรรดาเซียนต่างๆได้เนี่ยก็คงเป็นชิบะ ชิบะเนี่ยถือว่าเป็นเหรียญที่มีอุปทานมากมายมหาศาลนะสร้างขึ้นมาเนี่ยนะฮะพัน trillion นะคือพันล้านล้านเหรียญนะมากมายกว่าลูน่าซีเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่นะเสร็จแล้วเนี่ยตัวชิบะเองเนี่ยนะฮะเอ่อถูกเผาด้วยฝีมือของมนุษย์นะไม่ได้เกิดจากการเผาเอ่อด้วยธุรกรรมไม่ได้เกิดจากการเผาด้วยอะไรทั้งนั้นก็เกิดจากการเผาของบูทลิกนั่นแหละบูทลิกเขาก็ยอมรับเองนี่ว่านะฮะเขาได้รับโอนชิบะมาเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของอุปทานทั้งหมดนะเขาโอนไปให้มูลนิธิโควิดที่อินเดียเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วโอนเผาเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะทำให้ราคาเนี่ยเติบโตขึ้นมานะแล้วก็โฟโมนะฮะในช่วงตลาด bull run รอบที่แล้วแสดงว่าการเผาหรือการกระทำอะไรบางอย่างในในลักษณะนี้ต้องกระทำในช่วง bull run หลายคนก็ถามเอาแล้วมัน bull run หรือยังผมจะบอกอย่างนี้ฮะปกติ bull run มันจะเกิดปีถัดไปจากบิตคอยน์ทำ halving ก็คือปี สองพันยี่สิบห้า ถ้าเกิดกราฟเนี่ยเราไปดูเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้เสมอนะอันนี้ก็ว่ากันไป ชิบะเนี่ยก็หักปากกาเซียนคือเติบโตนะในแหล่งข่าวข้อมูลของฝรั่งเนี่ยก็จะบอกว่า สี่สิบสี่ ล้านเปอร์เซ็นต์บ้าง แต่ถ้าเกิดเราเชื่อนะ CoinMarketCap นะ CoinMarketCap เนี่ยให้ข้อมูลเนี่ยเติบโตอยู่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าเกิดเหรียญบรรดาไอ้ที่เกาๆกันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูน่านะ PEPE Bonk นะเออ Floki เนี่ยถ้าโตนะฮะหนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเก้าหมื่นเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะฮะมันจะไปราคาเท่าไหร่เออวันนี้ก็มีนักคณิตศาสตร์นะเขาก็คิดมาให้ผมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูราคาความกาวอ่ากันว่าถ้าเกิดมันโตไปอย่างชิบะนี่จะเท่าไหร่แต่ต้องบอกก่อนว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะต้องมีการเผานะฮะ แล้วเกิดจากการเผาในลักษณะคล้ายๆกันกับตัว ชิบะในปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ด้วยอ่าอันนี้ก็ว่ากันไปนะ เรามาดูเรื่องแรกนะฮะเรื่องแรกเลยเนี่ยก็คือการโคจรนะถ้าเกิดเรานั่งอยู่บนโลกเราคงไม่เห็นนะฮะ คือผมจะบอกอย่างนี้ว่าองศานี้ต้องขอบคุณเจ้าของภาพนะสำนักอาจารย์เทพสาริกบุตรนะฮะเออแต่อาจารย์เทพนี่ก็จะใช้เอ่อปฏิทินอีกระบบหนึ่งนะฉะนั้นนี่ก็ต้องดูดีๆนะว่าสำนักโหรเนี่ยเขาใช้ปฏิทินระบบไหนเอ่ออาจารย์เทพเนี่ยสำนักอาจารย์เทพเนี่ยนะฮะเขาก็เป็นเจ้าของภาพมานะเขาก็ทำให้เห็นว่าไอ้พระอาทิตย์เนี่ยมันบังดาวพฤหัสอยู่ อันนี้คือโลกนะอ่าอันนี้คือโลกอันนี้คือพระเสาร์นะอันนี้คือดาวพฤหัสเสร็จแล้วพระอาทิตย์เนี่ยมันบังอยู่เห็นไหมมันบังอยู่คือปกติอย่างที่ผมเคยบอกเสมอว่าถ้าพระอาทิตย์เนี่ยมันต้องอยู่ในมุมที่ให้แสงนะมุมที่ให้แสงเนี่ยตามตำราก็คือมุมโยกหน้าโยกหลัง ตีโกนนะตีโกนเนี่ยนะเออร้อยยี่สิบองศาอะไรพวกนี้ฉะนั้นแล้วเนี่ยพระอาทิตย์เนี่ยถ้าเกิดบังจูปิเตอร์เนี่ยบังดาวพฤหัสอยู่เนี่ยดาวพฤหัสมันก็ไม่ให้ผลนะ เออมันไม่ให้ผลเพราะว่ามันบังแสงอยู่เพื่อไม่ให้มาถึงโลกนะต้องให้พระอาทิตย์เนี่ยขยับนะคือขยับมาอยู่ตรงนี้หรือโลกขยับมาตรงนี้ถ้าโลกเราเนี่ยโคจรขยับมานะแล้วพระอาทิตย์เนี่ยขยับนะขยับไป ฝั่งนี้นะแล้วมาฝั่งนี้ก็คือพระอาทิตย์เนี่ยจะยกย้ายข้ามราศีเนี่ยนะฮะไปราศีมิถุนนะในช่วงกลางเดือนมิถุนาก็คือหลังวันที่สิบห้ามิถุนาไปแล้วนะฮะพระอาทิตย์ถึงจะยกย้ายเข้าราศีมิถุนพอยกย้ายเข้าราศีมิถุนเนี่ยมันก็จะเลิกบังดาวพฤหัสหลังจากนั้นดาวพฤหัสหรือคนที่เกิดในราศีพฤษภและพิจิกก็จะเริ่มได้รับผลดี นะฮะตั้งแต่วันที่เอ่อสิบห้านะไปจริงๆไม่ต้องถึงสิบห้าหรอกเพียงแค่แกหลบไปนิดนึงอ่ะเออให้แสงมันไปมันโดนโลกสักหน่อยก็ดีนะฮะถ้ามันไม่มีดาวมันโดนมันบังเงี้ยมันก็เหมือนคล้ายๆเอาง่ายๆอ่ะมันก็เหมือนเขาเรียกว่าเกิดอ่าสุริยุปราคาในดวงพฤหัส <laughs> ในเพราะว่าพระอาทิตย์มันบังไงพระอาทิตย์มันดวงใหญ่มันก็บังดาวพฤหัสไปเลยนะอันนี้ก็ว่ากันไปนะแสงมันปิดปิดทับไป ฉะนั้นเนี่ยต้องรอนิดนึงนะฮะใจเย็นๆนะเออมีเวลาตั้งหนึ่งปีมันไม่เหมือนคนราศีตุลกับราศีเมษนะที่มีเวลาเพียงแค่สิบเจ็ดตุลาหกหกถึงสามสิบเมษายนหกเจ็ดอ่ะ นะฮะคือเขาเรียกว่าอะไรนกจะไม่ทันกินน้ำเลยนะดาวพฤหัสก็ย้ายหนีเสียแล้วถือว่าเป็นดวงที่เป็นดวงคนที่อาภัพเหมือนกันนะผมหนึ่งในนั้นผมก็เกิดลัคนาตุลนะนะฮะเขาเรียกว่าเออให้เกณฑ์อยู่แป๊บเดียวแต่ดีนะที่เกิดราศีมังกรไอ้พวกเกิดราศีกันราศีมังกรเนี่ยมันจะได้เกณฑ์อยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามพื้นดวงนะคำว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามพื้นดวงคืออะไรถ้าเกิดดาวพฤหัสคุณเนี่ยนะได้ตำได้ตำแหน่งดีมันก็ เจ็ดสิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากร้อย แต่ถ้าพื้นดวงคุณเนี่ยกำลังแค่หกสิบนะก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากหกสิบคุณก็หารคำนวณเอานะฮะนี่เป็นเครื่องคิดเลขนะฮะเอาว่ากันไปนะอันนี้สำหรับดาวพฤหัสถือว่าตอบคำถามแล้ว อีกอันนึงคืออย่างนี้ฮะผมก็ให้การบ้านนะเออให้การบ้านลูกศิษย์นะฮะว่าเนี่ย นะเออถ้าเกิดเราไปดูนะเนี่ยเราไปดู เออเราไปดูนะ ใน ใน Coin Market Cap เนี่ยเขาจะบอกว่าตัวอะไรฮะตัว ชิบะเนี่ยนะตัวชิบะเนี่ยนะมันโตขึ้นเนี่ยหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งล้านนะแปดแสนหนึ่งล้านแปดแสนเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมหนึ่งล้านแปดแสนเปอร์เซ็นต์นะอ่ามันโตขึ้นหนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่นเปอร์เซ็นต์นะอ่าประมาณนี้นะแล้วถ้าเกิดไอ้เหรียญนะบรรดาเนี่ยอันนี้ผมที่แคปไว้เมื่อเช้านะมันโตขึ้นหนึ่ง หนึ่งล้าน หนึ่ง หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นเปอร์เซ็นต์แล้วถ้าเกิดเหรียญอื่นล่ะ เช่นลูน่าชิบะโฟกี้เนี่ยถ้าเกิดมันโตเท่าๆกันล่ะมันจะเท่าไหร่นะพอเอิญว่าก็มีคนคำนวณมาให้แล้วนะ อันนี้คือการคำนวณนะโดยตั้งสมมุติฐานว่าถ้าเกิดชิบะเนี่ยนะฮะมันเคย FOMO ในช่วงปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบสอง ก็คือ bull run รอบที่แล้วใช่ไหมฮะ เออเกิดเหตุการณ์เนี่ยก็คือเขาสร้างขึ้นมาเนี่ย หนึ่งพัน ล้านล้านชิบะนะมีการเผาไป สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะเหลือคงเหลือนะโดยประมาณคือห้าร้อยเก้าสิบล้านล้านชิบะนะถือว่าเยอะอยู่ดีนะถือว่าเยอะอยู่ดีถ้าไปเปรียบเทียบกับบรรดาพวกนี้เนี่ยชิบะก็ยังถือว่าเยอะอยู่นะแล้วก็สามารถโตขึ้นนะฮะจากราคาฐานเลยนะเอาราคาแรกๆเลยที่มันเกิดมาเนี่ยนะเออหนึ่ง หนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยจนถึง เออจนถึงปัจจุบันนี้ทำให้คนร่ำรวยมหาศาล แล้วถ้าเกิดเราเอาสี่เหรียญเนี่ยนะอ่าเปเป้โฟกี้บองแล้วก็ลูน่าเนี่ยมาคำนวณจากราคารากมะม่วง นะฮะจริงๆอ่ะราคารากมะม่วงคือราคาตั้งต้นน่ะแล้วโตขึ้นเนี่ยหนึ่งล้านหนึ่งล้านหนึ่งล้านแปดแสนเปอร์เซ็นต์นี่จะราคาเท่าไหร่ เออนะ อันนี้ผมก็ไปเอาราคานะที่ต่ำสุดใน Coin Market Cap นะแล้วก็มาคูณแล้วก็หารร้อยนะปรากฏว่าเปเป้เนี่ยจะโตไปได้ถึงสี่สตางค์นะ เออถ้าเกิดเป็นแบบเดียวกับชิบะนะหมายความว่าข้อที่หนึ่ง มีการโยนเผาอุปทานแล้วก็ไปปั่นจักรยานกันในช่วง bull run นะฮะเออก็จะโตไปที่สี่ สี่สตางค์นะใครที่ถืออยู่ก็เคาะเครื่องคิดเลขซะนะส่วนโฟกี้เองนะฮะโฟกี้เองเนี่ยอันนี้คือราคาตั้งต้นนะฮะโฟกี้เนี่ยต่ำสุดนะแล้วโตไปหนึ่งล้านแปดแสนเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะจะโตไปได้ถึงสองบาทห้าสิบ สองบาทห้าสิบห้าสตางค์นะฮะ อย่างที่ผมบอกถ้าโฟกี้เนี่ยอุปทานเยอะกว่าลูน่าเนี่ยสามารถโตได้ขนาดนี้เนี่ยลูน่ามันก็ไปไกล ที่เผอิญว่าพอเอาไอ้ราคาของ Luna Sea มาคำนวณแล้วโตไปได้หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะเออจะโตไปได้ถึงสามสิบบาทนะโตได้ถึงสามสิบบาทเลยนะ หลายคนก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้นะเป็นไปไม่ได้นะมันก็เป็นไปไม่ได้แหละถ้าอุปทานมันเท่าเดิมนะแต่ถ้าเกิดไอ้มันมีการสอยนะฮะลูน่าซีเก็บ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 ไว้แล้วโยนตุ้มเดียวแบบบูทลิกอะ ทำแบบเดียวกันเลยนะเผาไป สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไอ้พวกสี่เหรียญเนี่ยทำเหมือนกันนี่แหละโฟกี้นี่เขาก็พยายามที่จะเผานะให้เหมือนกับชิบะนะแต่ของเขาเป็นลักษณะโหวตแล้วเผาอะไรสักอย่าง มันไม่ได้เป็นการกระทำของเอ่อบูทลิก บูทลิกเนี่ยเขาได้รับจากคุซาม่าใช่ไหมแล้วก็โยนเผาเลย อันนี้มันเป็นการกระทำที่ไม่ได้บอกกล่าวล่วงหน้าถามว่าคุณจะนั่งตรัสรู้เองได้ไหมคุณไม่รู้หรอกคุณจะไปรู้ใจบูทลิกได้ไงนะคุณจะรู้ใจคุซาม่าได้ไงนะว่าจะโอนเหรียญให้บูทลิกแล้วบูทลิกจะเผาไอ้พวกนี้มันเป็นเหตุการณ์พิเศษ นะซึ่งพวกนี้มันมีเหตุการณ์พิเศษได้เสมอแหละฮะ มันอยู่ที่ว่าคนจะโฮแล้วก็รอได้ไหม คือรอเนี่ยมันอาจจะไม่มีความหวังก็ชิบะนะถ้าถือไว้ก่อนที่บูทลิกจะเผามันก็ไม่มีความหวังฮะ มันโคตรจะไม่มีความหวังอุปทานก็เยอะเอาข้อที่หนึ่งนะอุปทานก็เยอะนะสร้างมาทำไมก็ไม่รู้คือจริงๆนะผมว่านะคุซาม่าเขาสร้างชิบะขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะเป็นงานวิจัยหรือทดสอบให้คนรู้ว่าบางทีเนี่ยคำว่าอุปทานมหาศาลเนี่ยก็สามารถเติบโตได้นะฮะและสามารถเอ่อ เขาเรียกว่าไงทำให้คุณร่ำรวยได้เหมือนกันฉะนั้นเนี่ยอย่าไปใช้คำว่าอุปทานอุปทานมาผูกมัดความคิดของตัวเองว่ามันเป็นไปไม่ได้สิ่งหนึ่งเนี่ยที่คริปโตเนี่ยมันทำแตกต่างจากหุ้นเนี่ยนะฮะก็คือการเผาเหรียญนี่แหละ นะฮะเพราะหุ้นมันคงไปเอากระดาษใบหุ้นมาเผาไม่ได้ใช่ไหมยกเว้นเจ้าของไปซื้อหุ้นคืนมาใช่ไหมเออทำให้อุปทานของหุ้นมันน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ปัญหาก็คือเนี่ยอย่างที่บอกแล้วฮะว่าไอ้เหรียญพวกนี้มันยังมีปัจจัยอื่นที่มันสามารถผลักดันราคาได้โดยแม้ว่าไอ้ตัว market เนี่ยนะมันอาจจะโตนะ ในลักษณะคนเห็นราคามันวิ่งมันก็เลย FOMO อันนี้ปัจจัยที่หนึ่งนะปัจจัยที่สองคืออุปทานมันน้อยลงนะอุปทานมันฝืดขึ้นพอฝืดขึ้นราคามันก็วิ่งฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราเอาบรรทัดฐานการเติบโตของชิบะใน bull run รอบที่แล้วมาเปรียบเทียบกับรอบนี้เนี่ยแล้วถ้าเกิดมันโตได้ขนาดนี้ลูน่าไปถึงเกือบหนึ่งดอลลาร์เลยนะสามสิบบาทเนี่ย เออก็เป็นไปได้อย่างที่บอกไงฮะว่าอะไรล่ะที่จะเผาได้ขนาดนี้วันนี้เนี่ยหลายสำนักข่าวก็บอกว่าเนี่ยนะฮะเออวันนี้เป็นวันครบรอบนะวันล่มสลายของลูน่านะเออแล้วกลายมาเป็นลูน่าซีในปัจจุบันจริงๆผมจะบอกอย่างนี้วันล่มจริงๆมันล่มตั้งแต่วันที่สิบสาม นะฮะสิบสามนะแต่มันก็ตบตีกันสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกใช่ไหมฮะจริงๆเนี่ยลูน่าซีผมเนี่ยผมจำได้ว่าผมไปสอยกันวันล่มอ่ะ ไปสอยกันวันล่มตอนนั้นเนี่ยผมจำได้ว่าผมไปขายเหรียญในคูคอยเหรียญนึง ไม่รู้ว่าเหรียญอะไรเพราะว่าผมกลับไปค้นเนี่ยประวัติมันหายไปเพราะว่าประวัติมันล้างไป เออแล้วผมก็ไปซื้อ Luna Sea เนี่ยมา หกจุดหก ล้าน หลังจากนั้นเนี่ย KuCoin มีปัญหาเรื่องอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็โอน Luna Sea นะฮะจาก KuCoin เนี่ยมาเข้า Binance นะฮะทำให้ถูกหักภาษีนี่เยอะเหมือนกันนะตอนนั้นนะเหลืออยู่หก หกจุดหนึ่ง ล้านนะ หกจุดหนึ่ง ล้านจาก หกจุดหก ล้านนะเหลือ หกจุดหนึ่ง ล้านนะเอ่อ เอ้ยหกล้านหนึ่งแสนนะฮะ Luna Sea อยู่ที่ Binance ก็จะเก็บไว้อย่างนั้น อันนั้นเป็นส่วนที่ที่ซื้อไว้ดั้งเดิมนะซื้อไว้ดั้งเดิม ส่วนที่ซื้อไว้ในกระดานอื่นเนี่ยที่มีอยู่ประมาณ สามสิบ ล้าน อันนั้นก็คือจะขายนะอีกส่วนหนึ่งก็คือไป stake เอาไว้ก็คือผมจะรอดูซิว่า Luna นี่จะไปได้ขนาดไหน จะไปได้ถึงหนึ่งดอลลาร์อย่างว่าไหมก็จะเก็บเอาไว้อย่างนั้นนะเพื่อเป็น ตามเจตนารมณ์อะไรฮะเก็บไว้เป็นอธิธาตพระเกจิใช่ไหมเก็บไว้เป็นลูน่าแปดแปดแปดนะก็จะดูมันว่าจะถึงไหนฉะนั้นนี่ก็คือความกาวนะแต่ต้องบอกก่อนนะว่าข้อที่หนึ่งนะจะต้องมีการเผาเหมือนชิบะหรือมากกว่านั้นสองต้องเป็นช่วงตลาด bull run ด้วย ถ้าเกิดใช้บรรทัดฐานเดียวกันนะเอออันนี้ก็น่าคิดนะฮะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เมคไอตัวเลขที่มันขึ้นมาจริงๆเนี่ยนะฮะถ้าเกิดเรามาวัดตรงนี้เนี่ยมันจะขึ้นอยู่ประมาณสี่สิบสี่ล้านเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเราวัดณปัจจุบันนะ คือณปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสนเปอร์เซ็นต์นะอันนี้ก็เป็นการบ้านนะที่ผมให้ลูกศิษย์ช่วยคำนวณให้นะก็อย่างที่ผมพูดใน Open Chat นะฮะ ว่าชิบะเองเนี่ยมีอุปทานนะห้า ห้า ห้าสิบเก้า ห้าร้อยเก้าสิบล้านล้านนะสามารถขึ้นได้ขนาดนี้ใน bull run รอบก่อนเนี่ยแล้วถ้าเหรียญอื่นมันขึ้นตามเนี่ยจะเท่าไหร่เราก็ดูจากลูน่าลูน่ามีอุปทาน หกจุดแปด ล้านล้านนะโฟกี้มีอุปทานอยู่ เก้าจุดห้าหก ล้านล้านนะส่วนเปเป้มีอุปทานอยู่ สี่ร้อยยี่สิบ ล้านล้าน Bonk มีอุปทานอยู่ หกสิบ หกสิบสามจุดแปด ล้านล้าน เนี่ยในบรรดาพวกนี้ลูน่ามีอุปทานน้อยที่สุด นะอุปทานน้อยที่สุดนะแต่ถ้าโตเท่ากันเราจะเท่าไหร่ผมก็เลยให้คำนวณพอดีเขาคำนวณมาก็ประมาณนี้อันนี้ก็กล่าวดีนะก็ฟังไว้แล้วก็ชื่นใจนะชื่นใจนะดมยาดมกันไปนะอีกอันหนึ่งนะก็ตัวเวโลนะฮะ เวโลนะก็ จาวันก็กาวไว้ที่หนึ่งดอลหกนะฮะหนึ่งดอลหกก็ยังเป็นเอ่อเป้าหมายเดิมนะโตขึ้น เจ็ดพันสองร้อยเปอร์เซ็นต์ ถามว่า ตรงเนี้ยถ้ามองเป็นรูปถ้วยมันก็เป็นไปได้นะคือลงมาเป็นก้นถ้วยแล้วก็ขึ้นฉะนั้นเนี่ยไอ้ทฤษฎีที่ว่าลงมาแล้วจะไม่ขึ้นเนี่ยนะฮะผมว่าตัว โฟกี้นี่ก็ทำให้เห็นแล้วว่าสามารถที่จะขึ้นนะมาที่ราคาณปัจจุบันได้นะคือลงไปเท่าไหร่ขึ้นไปเท่านั้นเอาลองมาดูนะถ้าเกิดเรามาดูที่เหรียญโฟกี้นะอ่าอ่าเราลองค้นดูนะฮะ อ่ะ Floki นะฮะ คนสดๆร้อนๆเลย Floki นะ Floki อ่านี่เหรียญนี้ Floki เนี่ยนะ เออ เดี๋ยวเราไปดูนะฮะว่ามัน มันขึ้นแล้วมันก็ลง ยังไง อ่า เห็นไหม คือจะบอกอย่างนี้ครับว่า Floki เนี่ย FOMO ในช่วง bull run ปี หกสี่ เนี่ยนะฮะ ขึ้นไปเนี่ยอยู่ที่หนึ่งสตางค์ อ่า หนึ่งสตางค์เห็นไหมอันนี้หนึ่งสตางค์นะ ขึ้นไปหนึ่งสตางค์นะ แล้ว Floki เนี่ยที่ที่นะที่กลับขึ้นมาหนึ่งสตางค์ได้เหมือนเดิม เห็นไหม มันมาลากมะม่วงอยู่สองปี มาลากมะม่วงอยู่สองปีนะเนี่ย แล้วมันก็กลับขึ้นไปเท่าเดิม ส่วนอุปทานของมันเนี่ยมีอุปทานเนี่ย เก้าจุดห้าหก trillion มากกว่าลูน่านะ ลูน่าเนี่ย ถ้าเราไปดูนะ อ่ะ เราไปดูลูน่านะ ลูน่าเนี่ยนะ เออมันจะมีอุปทานอยู่ที่ มันน้อยกว่าแหละนะฮะ มันน้อยกว่าแหละ เออ มันก็เลยทำให้บางที เอ๊ะ ถ้าเราคิดดีๆเนี่ย มันมีอุปทานทั้งหมดเนี่ยนะฮะ เอ่อ หกจุดเจ็ด ล้าน ล้านล้านนะ หกจุดเจ็ด trillion นะ คนก็มองว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่มันล่มใช่ไหมฮะ แต่จริงๆอ่ะวันที่มันล่มจริงๆอ่ะคือวันที่ สิบสาม นะ วันที่ สิบสาม ที่มันพินาศลงมานะ ราคาที่ต่ำสุดเลยเนี่ยนะฮะ ต่ำสุดเลยนะ ต่ำแบบรากมะม่วงเลยเนี่ยจะศูนย์สองตัวนะ ศูนย์สองตัว แล้วก็หนึ่งหกเนี่ย อันนี้คือจุดที่ต่ำที่สุดนะ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งหกสี่เก้า แต่ยังบอกที่บอกเลยว่าราคานี้เป็นราคาเฉลี่ย เป็นราคาเฉลี่ย แต่ราคาในบางกระดานเนี่ยลงหนักยิ่งกว่านี้นะ อันนี้ก็เป็นตัวเอ่อเวโลนะ ที่ถ้าเกิดโฟกี้ขึ้นได้เวโลก็ขึ้นได้ แต่มันถามว่าเมื่อไหร่ เอ่อตัวจาวันเองเนี่ยมองนะฮะ ช่วงเวลาเนี่ยอยู่ที่ในปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะ ไม่ได้ในปีนี้นะ ในปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะ ที่จะมีความเป็นไปได้นะ อันนี้ก็เป็นตัวเวโลนะฮะ ส่วนภาวะเงินเฟ้อหรืออัตราเงินเฟ้อเนี่ยก็ลดลงเหลือ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หลายคนก็บอกว่าทำไมยังไม่ลดดอกเบี้ย ก็เป็นปัญหาของอเมริกานะฮะ ส่วน ชิบะสวอปตอนนี้เนี่ยเขากำลังจะโอนเข้ามานะฮะในชิบะเหลี่ยมนะ ก็จะกลับมาคืนสู่บ้านเขาอะนะ อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์นะชิบะสวอป เออรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยชิบะนะฮะกำลัง run อยู่ใน chain ของโซลาน่านะ เออเมื่อประมาณเมื่อเช้านี้นะมีการแจ้งว่าชิบะเนี่ยสามารถ run อยู่บน โซลาน่าได้นะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะ อันนี้เป็นเรื่องข้อเสนอนะ อันนี้เป็นเรื่องอุปทานนะ อันนี้เป็น pattern ของกราฟนะฮะ อันนี้เวกัสนะ จริงๆเวกัสเองเนี่ยก็เขาก็ทำหลายเรื่องในลักษณะที่ hardcore อยู่พอสมควร แล้วก็เป็นสิ่งที่จะทำให้มีเกิดการเปลี่ยนแปลงได้หลังจากนี้ อ่ะ ดูกันไปนะฮะ เอ่อวันนี้ก็เป็นสองปีนะในการล่มสลายจากหนึ่งร้อยยี่สิบเหลือศูนย์ภายในวันเดียว วันเดียวมันลงมาได้วันเดียวมันก็อาจจะขึ้นไปได้ก็ได้ใครจะไปรู้นะฮะส่วนทรัมป์กับไบเดนจะดีเบตกันในวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนา ส่วนตัวเอ่อ ไอ พี ซี นะมีลูกศิษย์หลายคนก็ถืออยู่นะฮะรู้สึก ไอ พี ซี เนี่ยเคยอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งหมื่น หรือไงเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะตอนนี้ราคาเท่าไหร่นี่ยังไม่ได้ตามนะ อ่าส่วนอันนี้เป็นชิบะนะฮะก็มีการแจ้งข่าวนะชิบะนิวก็บอกว่าชิบะเนี่ยนะฮะตอนนี้เนี่ยมีการเปิดการซื้อขายเนี่ยอยู่ในเชนของโซโซลาน่านะเปิดตัวเมื่อเก้าสิบนาทีมีแรงซื้ออยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยเอ่อหกร้อยกว่าอะไรก็ว่าไปนะอันนี้เป็นเป็นกรณีที่เอาชิบะเนี่ยขึ้นไป run อยู่ใน chain ของเอ่อของโซลาน่านะชิบะโซลาน่านะเอออันนี้ชิบะสวอป อันนี้เป็นการเปิดตัวชิบะบนโซลาน่าอ่านี่ก็ถือว่าเป็นการอีกก้าวหนึ่งที่สำคัญ มีคนพูดถึงเรื่องกราฟถ้วยฮะจริงๆตัวเอ่อบิตคอยเองเนี่ยก็ทำทรงในลักษณะกราฟรูปถ้วยใช่ไหมฮะอ่าหลายคนก็เห็นในลักษณะ pattern นี้ก็เลยไปเห็นนะตำราเอากลางตำราขึ้นมาจริงๆกราฟบางทีนี่เขาก็ต้องการให้มันเรียนรู้ใช่ไหมฮะฉะนั้นเนี่ยจุดตรงนี้เนี่ยนะก็ทรงเป็นลักษณะกราฟรูปถ้วยนะก็ดูกันนะดูกันเอาแล้วก็ตอนนี้นะคริปโตสยามเองก็แจ้งข่าวนะว่าวานเนี่ยไล่เก็บนะ เอ็กซ์ อาร์ พี เพิ่มนะเออแต่บางคนก็บอกเอาเก็บแล้วทำไมไม่ขึ้นบางทีเขาไปซื้อในตลาดล่างตลาดรองหรือซื้อในลักษณะที่มันไม่อยู่ใน Exchange อ่ะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เป็นการถ่ายมือในลักษณะที่มันไม่เกิดการขึ้นนะฮะนี่ก็เป็นการซื้อนะสองสัปดาห์ที่ผ่านมามีการถือครองเพิ่มเนี่ยหนึ่งร้อยสิบล้านนะฮะริปเปิลหรือห้าสิบห้าล้านดอลลาร์สหรัฐนะอันนี้ก็น่าจะมีข่าวดีในอนาคตแหละเพราะว่าถ้าเกิดวานเก็บของนะฮะหลังจากนั้นราคาจะ มีสายเทคนิคเห็นมันจะเป็นช่วงของมันฮะวานเก็บของนะเทคนิคเห็นนะฮะรายย่อยเห็นขึ้นกับดักหมีนะทุกคนเทขายเพราะกลัวกำไรทิพย์แล้วก็ขึ้นต่อเพื่อเรียกรายย่อยให้มาเป็นดอยนะแล้วก็ขึ้นไปพอขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปก็จะมีคนวิ่งตามไปเรื่อยๆวิ่งตามจนหมดกำลังเสร็จหลังจากนั้นวานก็จะทุบนะแล้วก็ติดดอยเข้าสู่ภาวะสิ้นหวังก็จะวนอยู่อย่างนี้แหละฮะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเรารู้นะภาวะทางอารมณ์ในกราฟเนี่ยเราจะไม่ทุกโศกโรคภัยอะไรเลยนะเราสามารถที่จะผ่านมันไปได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องดีๆสำหรับชิบะนะเขาก็มองว่ามันจะสามารถนะปลดล็อกศักยภาพและสามารถเผานะฮะชิบะได้มากมายมหาศาลนะอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่ง ชิบะตอนนี้เองเนี่ยก็คงยังต้องเผานะให้ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งไหมถึงจะโตได้ขนาดไหนก็ต้องว่ากันไปสำหรับบูรันรอบนี้นะอย่างที่บอกนะฮะทุกโปรเจกต์ของเหรียญที่รอดชีวิตมาจากตลาดหมีเนี่ยเขาต้องมีไม้เด็ดนะฮะเพื่อเอาไว้ เอ่อ เรียกแขกนะ ถ้าไม่มีไม้เด็ดเลยเนี่ย มันก็เหมือนมันเขาเรียกว่ามันตายจริงอะนะฮะ ฉะนั้นเนี่ย Luna Sea ยังมีไม้เด็ดอยู่นะ ไม้เด็ดเนี่ยยังไม่ได้เปิดไพ่ออกมา เราไม่รู้หรอกว่าเขาเก็บเหรียญเอาไว้เพื่อเผารอบใหญ่เนี่ย ให้ตะลึงพึงเพลิดในขนาดไหนนะ ฉะนั้นนี่ก็ต้องดูดูกันไป ส่วน peg เองมันก็ถือว่าเป็นการเผาโดยระบบไม่แน่เขาอาจจะใช้การเผาแบบ peg ก็ได้ เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยชุมชนมุ่งเป้าไปที่ ยู เอส ดี ซี เพราะว่าถ้ายิ่งลดอุปทาน ยู เอส ดี ซี ได้มากเท่าไหร่ Luna Sea ก็จะเพิ่มขึ้นหรือเผาไหม้ได้มากเท่านั้น อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ใช้เทคนิคในการเผาไม่ได้เป็นการเผาในลักษณะแบบบูทลิกนะ บูทลิกเนี่ยคือโยนเผาแบบโจ้งๆเลย แต่ peg เนี่ย ก็ต้องดูว่าแผน peg เนี่ย Allnode โหวตให้ผ่านไหมนะถ้า Allnode โหวตให้ผ่านก็ไม่แน่ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะฮะก็ดูกันไปส่วนตัว Coinbase เองที่จะ list Luna Sea เนี่ยผมก็บอกว่าก็ต้องตามดูกันนิดนึงว่า คืองี้เหรียญเนี่ยมันมีอยู่ใน Coinbase Wallet แต่มันอาจจะไม่มีการเทรดอยู่ใน Coin Coinbase Exchange ก็ได้นะฉะนั้นเนี่ยไอ้ Coinbase Wallet เนี่ยกับตัวเอ่อ Baby Doge เนี่ยนะถ้าเกิดเราไปดู Baby Doge เนี่ยตัว Baby Doge เองก็มีอยู่ใน Binance Smart Chain ใช่ไหมฮะมันก็สามารถซื้อขายในกระเป๋าของ Binance ได้นะแต่มันไม่มีอยู่บนกระดานเทรดเพราะว่าปัญหาก็คือว่าไอ้ตัวเอ่อ Baby Doge เองเนี่ยมันมีการแจกนะดอกเบี้ยให้มันเลยทำให้เหรียญพวกบรรดาพวกนี้ Binance ไม่ค่อยชอบนะสังเกตดู Binance จะไม่ list เหรียญต่างๆที่มีการแจกแถม ให้เลยนะถ้าไปดูนะแต่ไอ้ศูนย์มีจำนวนมากๆเนี่ยผมว่าไม่ใช่ปัจจัยสำคัญอย่างก็พันซาโตชิเนี่ยเขาก็เป็นการควบรวมเหรียญนะจาก จากหนึ่งซาโตชิก็พันมาเป็นพันซาโตชิต่อหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็ทำได้แต่ไอ้ Baby Doge เองเนี่ยกลับมีการแจกนะฮะแจกดอกเบี้ยให้เนี่ยนะมันก็เป็นอะไรที่ไม่แฟร์นะกับไอ้ตัว Exchange เขาก็คงไม่ list เพราะว่าปัจจัยตรงนี้นะอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งซึ่งก็คงต้องให้บรรดา dev ของ Baby Doge เข้าไปแก้ไขของเขาเองนะก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ